ห้าเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ต้องเปลี่ยนมือถือคลิปนี้ครับ และเป็นคำถามหนึ่งนะครับที่ถามเข้ามาบ่อยๆนะครับ ว่าโทรศัพท์ผมเป็นแบบนั้นโทรศัพท์มีปัญหาแบบนี้เราควรจะเปลี่ยนแล้วหรือยังนะครับ หรือว่ายังคงต้องใช้เครื่องเก่าต่อไปนะครับ จากคำถามนี้นะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลเอามาให้เพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนจะฟังต่อกดติดตามกดหัวใจ แล้วแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเยอะๆด้วยนะครับ คนส่วนใหญ่นะครับที่เปลี่ยนมือถือเขาใช้เหตุผลอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับ เหตุผลที่คนเปลี่ยนมือถือมากที่สุดนะครับ ก็คืออยากเปลี่ยน เปลี่ยนเพราะอยากใช้ของใหม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เหตุผลนี้เป็นเหตุผลที่คนซื้อโทรศัพท์ใหม่มากที่สุดครับ และเหตุผลข้อที่สองนะครับ โทรศัพท์ที่ใช้อยู่มันเก่าแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน ข้อที่สามนะครับ ก็คือจำเป็นต้องใช้นะครับ จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ หรือเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เพราะว่ามันจำเป็นต้องมีนะครับ ต้องเป็นต้องใช้นะครับ เฉพาะงานเฉพาะด้านนะครับ และเหตุผลข้อที่สี่นะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันพังนะครับ หรือว่ามันหาย หรือว่ามันโดนน้ำแบตบวม หรือว่าเครื่องตกนะครับ หรือว่าจอเสียอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนครับ และเหตุผลข้อสุดท้ายนะครับ เครื่องหายนะครับ และเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่หลายคนนะครับ ซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะว่าทำมันหายนะครับ หรือว่าลืมไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ หรือไม่ก็โดนจิกหรือโดนขโมยไปนะครับ และเพื่อนๆนะครับ ซื้อเครื่องใหม่เพราะเหตุผลอะไรนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดหัวใจ และแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเยอะๆด้วยนะครับ และถ้ามีคำถามกดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ